แล้วก็ซอยตัวเองจังสั่นโอ้ยตั้งแต่น้อยพ่อแม่ก็เลี้ยงมาตบพระขี้ตีพระเหี่ยวเขี้ยวกระปอนนอนให้กินน้ำอุ่นมา ใหญ่มาแล้วบ่ซอยบ่บ่ซอยเจ้าของคักจะบ่ใหญ่ บ่ได้ตนบ่บ่ได้ตนพ่อแม่เลี้ยงมาผ้าใหญ่บ่ หากลูกปันแตงแพงลูกปันเนยตา แต่แตนตัวหนึ่งแมงมันตัวหนึ่งขี้ขี้ให้ลูก กินอาหารเอาเข้าปากลูกให้น้ำคายออกให้ลูกกิน สิทิมเข้าปะนำบ่ทิมเจ้าของทิมทิมแม่นบ่ นี่ก็ใกล้จะออกพรรษายังสิบห้ามื้อเท่านั้นจักเดินทางไปฮอดไส หรือฮอดเดี๋ยวก็บ่จักหรอกผมบ่ทันฮู้ หรือสิพากันฮอดเดี๋ยวก็บ่จัก คันถามกันซื่อๆหรอก หรือพากันเดินทางฮอดเดี๋ยวก็บ่จัก เพื่อสุภาพเพียรให้ผมเด้อ เพื่อสุภาพเพียร พรรษาผ่านมาผ่านมาผ่านมานาแล้วดูผล เขาจำพรรษาตนไตรมาสได้อาวาสหนึ่งหนึ่งเดินทางจะหอดใจ จักได้อันใดได้กำไรชีวิต การเดินมันมีหลายขั้น โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลสกทาคามรรคสกทาคามีผลอรหัตตมรรคอรหัตตผลจักเดินหอดขั้นใด จักไปบ่ไป ก็บ่เป็นหยังดอกก็ว่าเกิดเกิดก็เกิดคนละเทื่อตายก็ตายคนละเทื่อดอกว่าเกิดนำกันอยู่คนละครั้งตายตายนำกันอยู่ตายคนละที่ ก็บ่ว่ากันดอก ท่านผิดก็ขอโทษขออภัย มันอยู่น้ำใจดอกอยู่น้ำใจอยู่น้ำใจ อยู่น้ำจิตน้ำใจจิตใจมโนวิญญาณ มันเป็นไวยพจน์ซึ่งกันและกันสิว่าจะได้ก็ได้สิว่าจิตว่าใจว่ามโนว่าวิญญาณก็ได้ มันอยู่น้ำใจบ่เดียวใจเอาหรือบ่เอาเท่านั้น ใจอยากหรือบ่อยาก ใจเอาคัมภีร์เด็ดเพชรน้ำหนึ่งของพ่อบ่หรือจะเอา หรือจะเอาคัมภีร์ของกิเลส หรือจะเอาคัมภีร์เด็ดเพชรน้ำหนึ่งประหัตประหารทำได้ดังผานกับกิเลสคำสอนของพ่อบ่หรือจะเอา แนวไหน เอาไฟกิเลสหรือจะเอาไฟธรรม อยากให้ จิตอยู่ มันก็มีอยู่แล้ว พอบอกไป พุทธะพอหูธรรมะพอบอกไปนี่นี่นี่ลูกธรรม ธรรมทางเดินของเจ้า สติสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญา นั่น สติบ่มีสมาธิบ่เกิดสมาธิบ่เกิดปัญญาบ่มี ของบ่มีอันหนึ่งมันจะมีอันหนึ่งไว้ บ่มีสติสมาธิสิเกิดได้จังได สมาธิบ่เกิดก็บ่เกิดแล้วปัญญาก็เกิดบ่ได้แล้ว ก็จะว่าเป็นความสนับสนุนเกื้อกูลส่งเสริมกันอยู่สามดาวทับสามดาวทับเป็นบ่ให้ฟ้ากัน เมื่อมันเดินถึงจุดของมันเป็นมัคคะสามัคคีสามัคคีในองค์มรรค เป็นอันเดียวกันเลย โลกเนี่ยมีของหลายอย่างส่วนธรรมะมีอันเดียวเอกนมคิงหนึ่งไม่มีสองอันเดียวอันเดียวอันเดียว แต่ก็ไม่ได้แยกกันบ่ได้เป็นมัคคะสามัคคี สามัคคีในองค์มรรค ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นอันเดียวกันเถิด เมื่อมันถึงเขตของมันมันเป็นมันมันมันหักเกิดเป็นเองคือเขาปลูกไม้ต้นนะปลูกปลูกไม้ไว้อย่างนี้ รดน้ำ พรวนดินใส่ปุ๋ยไว้ ดอกมันผลมันอยู่ในต้นหันอยู่ในต้นหันอยู่ในต้นหัน ขอตั้งแต่ว่ารดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินไว้เด้อต้นไม้จะปลูกนี่ ดอกมันผลมันอยู่ในต้นหันอยู่ในต้นหัน มันบ่ถึงการถึงเวลาของมันมันบ่ออกหรอก ถึงเวลามันออกหมดโอ้ย ว่ามันจะบ่เป็นดอกเป็นอยู่ตัวนี้ โอ้ยว่ามันจะบ่เป็นหมากเป็นอยู่ตัวนี้ ว่าเป็นจังไหนมันสมบูรณ์ ปลูกต้นหุ่งก็ได้กินต้นหุ่งมันแล้ว ปลูกต้นกล้วยก็ได้กินต้นกล้วยเนี่ยแล้วเมื่อสมบูรณ์แล้ว เอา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 พอปานนี้เนาะ